กูคิดว่านะสำหรับกูนะ เอ พี พี มันจำเจไหม แบบ <coughs> คนแข่งมานานอะนึกออกปะ แล้วมันก็ดูกันมาอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยกี่ปีแล้วอะอ่ะก็มึงก็มึงมึงก็ยุคนั้นอะยุคที่กูเคยเล่นเกมกับมึงอะแรกๆเลยที่แข่งมิดมาก่อนอะนึกออกปะ
เออ
เออไอ้เหี้ยคือตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันเนี้ยมันก็ยังแข่งกันอยู่ก็แปดเก้าปีแล้วอะไอ้เหี้ยเกมอะ
มันต้องมันต้องไอไอแบบฉากซองแฝดอะทีพีพีอะ
อ่าไอ้เหี้ยนี่มึงพูดถึงจีสตาร์เกาหลีใช่ไหมเกาหลีใช่ไหม
ฉากซองแฝดเลย ใช่ใช่นั่นแหละอันนั้นแหละฉากซองแฝด
ที่มึงมึงดูผ่านอันนี้ป่ะช่องพี่บอยซิกป่ะ
ดูใช่ใช่ตอนนั้นมันมีแค่นั้นแหละมีแค่พี่บอยคนเดียว
พี่บอยใช่ป่ะ เออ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 ไอ้เหี้ยของแท้
นั่นแหละ ฉากซองแฝด
เออเออที่ชาห้องน้ำตัวเดียวกูจำได้อยู่
ใช่ตัวเดียวห้องน้ำตอนนั้นเล่นดูโอเล่นดูโอ
แล้วแล้วมันมีสองตัว เออมันมีสองใช่ใช่ใช่มันมีสองตัวอุ้ยเหี้ยนี่มึงไอ้เหี้ยมึงของจริงว่ะโอ้โห
เล่นดูโอ จีกูหลาย
เอาไอ้กูอยากหอมแก้มเลย
พับจีกูหลายพันชั่วโมงครับ PUBG กูหลายพันชั่วโมงครับไอสัตว์แค่กูอยากเล่นบ่อย
ไอ้เหี้ย เหี้ยกูอยากหอมแก้มเลยว่ะไอ้เหี้ยพูดอย่างนี้จำไม่ได้
เห็นไหมไอ้เหี้ยแม่อย่ามาเคมอย่ามาเคม
เหี้ยจำฉากกันอะ
อย่ามาเคม
ไอ้เหี้ย ไอ้ยเมืองเดินป่ะเมืองเดินป่ะเมืองน้ำป่ะ
ได้
ได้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 
มึงไหนก็ได้ไหวหมดอะ
ไปดิไปดิไปดิ
ไอ้เหี้ย มึงฟังกูนะเว้ย stream snipe ตอนนี้ทำได้แค่ดักตามทางรถไอ้สัตว์มาตรงๆมาตรงๆไม่ไหวแต่ก่อนคือมันมาเลยนะเก็บปืนเสร็จมันมาเลยมันมาแบบมันเล่นเลยอะแต่ตอนนี้คือมันไม่ไหวแล้วเว้ยมันได้แค่ดักตามทางรถแล้วเว้ย
เออ
โคตรอ่อนโคตรอ่อน โคตรอ่อนไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแล้วเพื่อนกูเอาจัด
ปกติลง ปกติลงเมืองเดียวกันแล้วก็นั่งติ่มอยู่ในเมืองแล้วก็รอปาดรอมาเข้าหลังเทิร์ดอะไรแบบนั้นอะตอนนี้ไม่มีภาพเย็ดแม่ได้แค่ดักตามทางถนนไอ้กระจอก
ไอ้เหี้ย
เมื่อกี้เจอสามเจอสามคนนะที่แบบจำชื่อได้มีสามคน
เออไอ้เหี้ย ดี พี ไอ สี่แล้วตั้งแต่เกมเปิดเลยครับ PUBG อะไม่เคยเปลี่ยนเลย
เล่นสี่ร้อยไม่ได้ต้องเล่นแปดเกมอื่นเล่นไม่ได้เลยเล่นสี่ร้อยหนักจริง
อ๋อเออ แม่งอยู่ที่ความถนัดคนจริงนะ ดี พี ไอ เนี่ยแต่กูมันไอ้นี่ไงสายกล้ามเนื้อไงตั้งแต่เกมสมัยก่อนละ
อุ้ยมีที่หนึ่งมีที่หนึ่งมีที่หนึ่งมีสองที่
จัดไปเพื่อน เออ สองเลยเพื่อนสอง
หรือเพราะดีพีไอว่าผมถึงยิงไม่โดนวะพี่ดี้
มึงต้องปรับ setting ก่อนมึงไปดูคลิปไปกินก่อนเลย บอกเลย
<laughs>
มึงไปเปิดกะลาก่อน มึงต้องไปเปิดกะลาก่อนเว้ยไม่งั้นมึงยิงไงก็ไม่โดนหรอก บ้านบ้านนี้ก็มี
ในบ้านนั้นกูมีอีกตัวเพื่อน กับกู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  เฮ้ย สวยสวยสวยเออ
ปั๊มหัวไปดิเฮีย
บนหัวกูท้ายนี่บนหัวกู
ได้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 
ตัวท้ายตัวท้าย เออกูรออยู่รอรออยู่
เฮ้ยไอ้ปอนไอ้สัตว์ ชั้นชั้นชั้นไหนรู้ไหมเฮ้ยไม่ใช่ห้องห้องไหนห้องไหนห้องไหน
ชั้นสอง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  ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์เพื่อน อยู่บนอยู่บนหัวกูเลยเดี๋ยวกูแฟดให้ลูกหนึ่งพอไหมพอไหมไอ้ปอนเดี๋ยวไอ้ไอ้นี่ตามกูดิกูแฟดกูแฟดกูแฟด มามามา แค่นั้นแหละ
มึงไม่ไหวกับพวกกูหรอก
จัดให้งามๆเพื่อน เหลืออีกตี้นะเหลืออีกตี้นะในเมืองยังไม่หมดนะ
โกดังมีครับโกดังโกดัง
เออฝั่งโกดังใช่ใช่ใช่ มาอย่างไว้อีเดน
ยังครับยังครับ
โอเคเดี๋ยวพี่ขอไปฟาร์มก่อนไอ้เหี้ยของไม่มีเลย ไอ้เนี่ยโกดังยิงมายิงใครวะยิงอีเดนเหรอ
สองตัว
เอานะขอปั๊มยาแป๊บ
มันมุฟมาอย่างวะ
ยัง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 อยู่ตรงโกดังเพื่อน เฮ้ย เอส อาร์ นี่หรอ น่าจะประมาณสองสามตัวนะเพราะกูจำได้อยู่ว่ากูเห็นมากกว่าหนึ่ง แต่ไม่น่าครบสี่ว่ะตอนที่กูดูอะตอนแรกอะ
มีเอ็มสี่บ้านนี้มีปืนกันแล้วใช่ไหมไม่ต้องเอาแล้วนะ
เก็บสะโพก ครบละครบละ
ไม่ได้ไม่ได้
มันน่าจะวนไปบ้านฝั่งขวาแล้วแหละ
อืม
ปล่อยไปโกดังใหญ่แล้วพี่
ยังไม่มีใครโผล่เลยวะ
อันนี้ข้างบนบนบน
อ๋อเห็นแล้ววิ่งเข้าโกดังเออเออเห็นแล้วจะล็อกสองตัวเลยโดนตัวละตัวไอ้โดนสองเม็ดตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งโดนเม็ดหนึ่ง
มีคนอยู่วะ
อยู่ในโกดังเพื่อนอยู่ในโกดังโกดังติ๊กเขียวแล้วก็คอนเทนเนอร์เดี๋ยวกูว่ายน้ำลงมายิงให้ รอแป๊บ
เฮ้ยบ้าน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 ขวาว่าแล้วมันอ้อมมาคนหนึ่งด้วย
หลังเอ้ยไอ้นี่หลบได้นะไอ้ตัวขวาปล่อยแม่งไปเออเออเออโอเคไป
ได้รู้แล้วรู้แล้ว สองคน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 อยู่อยู่บ้านขวาสองคน
เฮ้ยถ้างั้นสองสองครบแล้วหน้าเรามีสองตัวแล้วก็กดแล้วก็อ้อมซ้ายมา
ใช่ใช่ เนี่ยรู้แล้วเนี่ยสองคน
ในโกดังน็อกไอเดนเหลือซ้ายน้อง เหลือติ๊กฟ้าพี่อะล่าสุดแถวๆเนี้ย
เล่นเล่นเล่นสองตัวนั้นนะเดี๋ยวยื้อยื้อ
โกดังโกดังโกดังครับโกดังโกดังโกดัง น่าจะโกดังข้างๆอ่ะ
โกดังข้างใช่ไหมเอ็งดูไว้เดี๋ยวพี่ยิงหลังให้ เฮ้ย
น้องในทุบหยุดทุบหยุด
ตายหมดแล้วตายหมดแล้วเหลือหลังเหลือหลังคนละตี้นะเนี่ยตี้หลังคนละตี้นะอย่างเงี้ย
ไม่ตีเดียวกันมาสองคน
หมดแล้วหมดแล้วตี้หลังกูหมดแล้วไอ้ดิเออตี้หน้ามึงคือตี้ใหม่เพื่อน
โอเค แล้วคนหนึ่งแล้วคนเหลือเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวมันมันมันลงไปชาร์จ
เฮ้ยสวยเพื่อนสวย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 กูวิ่งมาหามึงกูไอ้ดิตัวนึงอยู่หลังบ้านนี้กูเจอแล้ว
ชุบอยู่ชุบอยู่
ตีเขียวกูเพื่อนตีเขียวกูมันเนใส่มึงอ่ะเฮ้ยวิ่งมาชิดไอ้ดิวิ่งมาชิดไอ้ดิ
ได้ได้ลงลงไป ไปแล้วแล้ว
เธอมีสามตัวเพื่อน เลยไม่ขาดไปเดียวเพื่อนโดนหัวโดนตัวไปไม่น็อกอยู่บ้านหลังบ้านแดงมึง
ได้ได้ได้
เฮ้ยสี่ตัวไอ้เหี้ยสี่ตัวหลังบ้านส้มมีอีกไอ้ดิกูขอมึงกูต้องออกขวาวะมานึง
ได้ได้ได้
กูต้องออกขวาให้มึงก่อน
พี่จะตายอ่ะ
สี่ตัวนะสี่ตัวนะ ฟังกูนะเดี๋ยวกู
ไม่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 มียาแล้วใจมันมันน็อกไปคนหนึ่งอ่ะ
โอ้ดี ดีดีมึงถ่วงมานะเดี๋ยวกูจะเอ้ย
เอา
ล้มหนึ่งเพื่อน
ตัวตัวขวาใช่ไหม
กำแพงนอกเรามีตัวหนึ่งกำแพงนอกอ่ะอยู่กับกูอีกตัวหนึ่ง
เสื้อสีเขียวไหมเสื้อเสื้อสีเขียวไหมตัวที่
เสื้อสีเขียวเพื่อนใช่เพื่อนใช่ใช่ใช่มีอีกตัวหนึ่งเสื้อดำเพื่อน
ไอปอนยามา ด่วน
ได้พี่
กูซ้ำแล้วเพื่อนอีกตัวหนึ่งอยู่หลังบ้านนี้เพื่อนแถวๆนี้แถวๆนี้แต่ตามเสียงปืนมึงอ่ะ
เร็วปอนเร็ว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  เฮ้ยตีสไนมาข้างหลัง
บ้านนี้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 มาร์คสองโดนไปสองนัด
เอาไม่
บ้านมาร์คสอง
กูขอ first aid ไอ้สัตว์มึงไม่มีเหรอไอ้เหี้ยมึงให้
บ้านแดงสองชั้นครับ
bandage มึงงกจังอะโอ้โหไอ้เหี้ยโคตรโง่
มีมีมี ไม่รู้
เอ้ยมึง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 กลับมาเดินกำแพงนอกสามคนได้นะเดินมาเดินมามุมเนี้ยเพื่อนกูคอนให้เอาง่ายคือกูเดี๋ยวกูส่งมึงไปชิ้นให้กูดูให้อยู่กูดูให้อยู่มึงมึงกูคอนได้หมดเลยไป
มามามาแล้วมาแล้ว
มึงยิงอย่างไหนวะไอ้สักกูอยากวัดแม่งว่ะไอ้เหี้ย
ข้างหลัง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 คนหนึ่งนะเมื่อกี้ได้ยินเสียงอันนี้ไง ไม่ใช่
อ๋อหน้าโกดังไอ้เหี้ยมึงเล่นมุมโคตรติ่มเลยไกลไกลไกล
เย็ดแม่เกือบตาย
กู save กู save กู save เหี้ยอะไรสัตว์ เหี้ยอะไรสัตว์มาดิ วัดได้สุดดิไอ้เหี้ยเออใช่เพื่อนสามตัว
เหลือสามคนปะ ไอ้บ้านสองชั้นด้านหน้านี่มีไหม
บ้านสองชั้นเออสองสองชั้นส้มกูไม่รู้เออ
สองชั้นใหญ่พี่สอง มามามาส้มผมเลยกำแพงกำแพงกำแพงมาครับ
เฮ้ยก็เห็นแล้ว กำแพงนี้กำแพงนี้กำแพงนี้ตีเขียวกู ล้ม
น็อกพี่น็อกน็อก
แค่นั้นอะเดินเลย พี่
อันนี้สะพาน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 
เจ็บจีนั้น มันก็ยังคงหายไปตัวนึงอยู่ดีนะอย่างเงี้ย หรือว่ามันเหลือตัวท้ายวะกูไม่แน่ใจว่ะเพื่อน ซ้ำมันก่อนได้นะตัวที่เรายิงหลบอะอยู่กำแพงนอกบ้านแดงอะ ให้ใครเดทมาวะมันปะ
มัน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 อยู่อยู่ไกลอยู่ไกล
ถ้ามันปานี่กูว่ามัน น่าจะมีตัวที่สี่อยู่หน้าพวกมึงอะ
เอ้ยมีเฮียนะน็อกอยู่หน้ากูเนี่ยตัวหนึ่ง
เออใช่ใช่ใช่ เฮ้ยฟังดิเดินจากขวาได้นะเดี๋ยวกูค้ำให้ไอ้กูจะรับบนสะพาน เจ็บมึงเดินได้เลยมึงเดินได้เลยที่เขียวกูอะโคตรสร้างเลยเต็มที่ใกล้มึงตัวเดียวใกล้มึงตัวเดียวหายดีหายดี
เดี๋ยวนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
นี่กำแพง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 
ลงแม่งเออตัวเดียว
จะตายแล้วจะตายแล้ว ตายแล้ว
ล้มเหลือขวากู จบแค่นั้นละดีเลยเพื่อนดีเลยดีเลยสโมองให้สโมองให้ ตีใหม่กับน้องมาฝั่งลุนฝั่งลุนตีใหม่กับน้องมา
หมอมาแล้วหมอมาแล้ว
เหี้ยเจอกูดิไว้สัส
ดีมากไม่ซ้ำไม่สัตว์มีศักดิ์ศรีไอ้สวะ ซ้ำแน่กูซ้ำแน่กูซ้ำแน่แค่นั้นแหละถ้าเป็นกูอะ
<laughs>
ของอยู่ไหน
จัดให้งามๆเลยครับ
ไม่มียาว่ะ
ยามีสอง
เชื่อมัน นะครับ ตึบ
เดี๋ยวเราต้องไปเอารถข้างนอกว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอเลยโซน เดี๋ยวกูตุยเฮียเฮ้ยหน้าปืน เฮ้ยกิฟแท่งไอสัตว์ เอเอซอาร์บ้างเนี่ยแต่กูน้องบ่อยละ เอ้ยเดี๋ยวกูไปเอารถหน้าบ้าน cover กูหน่อยนะ
เฮ้ยปอนไปดิ เขาสั่งไอ้สัตว์
ใจเย็นพี่
ทำตามนั้นอย่าคิดเยอะ
ไออีเดนน้อง
ไอ้เหี้ยนี่หมวกระเบิดเลยนี่หว่า
ไอ้ระวัง red zone นะเดี๋ยวเราอยู่เออปอนอยู่บ้านกันน้องเดี๋ยวรอ red zone กันดีกว่ากูว่าเดี๋ยวระเบิดทีตายสี่เฮีย ไป เดี๋ยวกูตายไม่ได้นะโดนบ่อยละกูเริ่มเข็ด เอ้ยอาร์คเหลือนะใครเล่นอาร์คเปล่าไอ้ดี้เล่นอาร์คเปล่า
โอ้ยพวกที่นี่เปลี่ยนเสื้อพังหมดเลย
เอ้ยอีเดนดรอปมาก่อนอีเดนดรอปมาก่อนดรอปมาก่อน
ไม่ไม่ไม่เป็นไรเอาเอกก็ได้
อีเดนดรอปมาก่อนมันไม่สวยน้องฟังพี่ อ่ะเอาไป มันไม่สวยมันไม่สวยไม่สวยกว่า อ้าวมึงไม่ลอง skin ไว้หรอ
ไม่ผมใช้ skin ตัวเองอยู่
ไอ้ดีมึงเปลี่ยนเลยมึงเปลี่ยนปรับเป็นไหม
ทำไงวะพี่
กด อี เอส ซี
เปลี่ยนอะ
กด อี เอส ซี
เอส ซี แล้วไงพี่
Setting
ไปปะ
Gameplay ภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย
ภาษาไทย
โอ้ชิบหายละไอ้สัตว์อยู่ตรงเอ่อ เลื่อนลงมาตรง
เอส
Replace ที่มันจะมีคำว่า skin อะภาษาไทยอะมีไหม
ยัง
Gameplay แล้วก็ฟังก์ชัน ฟังก์ชัน ฟังก์ชันคือหัวข้อที่สอง หัวข้อกลางอะในที่มีสามหัวข้อเจอไหมคำว่า skin
เฮ้ยมีรถมาสะพาน
เฮ้ยกูช่วย
มีรถมาสะพานมีรถมาสะพาน
กูดักอยู่กูดักอยู่ ให้มันขับมาดิ มายัง
ไม่ใช่
อ้าว
อ๋อเนี่ยสวมใส่
ใช่ป่าวะมันจอดรถป่าวะ
ไอ้ดิเอาดี
น่าจะแม่น้ำ
อ่ะดอกมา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 
มั่วละกูมั่วละมันแม่น้ำ ไม่ใช่แม่มันเป็นเสียงน้ำไม่สัตว์กูหลอน
โอ้โห
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่แล้วกดเปลี่ยนยังไงอะ
เฮ้ยไม่มีไม่กูว่าคนจริงกูว่าคนจริง
ทางแม่ก็เรื่องอย่างนี้แหละ
ขึ้นขึ้นมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวค่อยไปปรับขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนไอ้นี่มันมันมึงไม่มีคนขับเรือขับเครื่องบินอยู่ข้างบนหัวมึงอ่ะ กูว่ามึงอ่ะเจอคนถูกแล้วดิมันบินให้ดูมันบินดูให้เพื่อนเว้ย
ไอสัตว์เจ็ดแม่มีสูตรใหม่
เออเออมันเอามันเอาเครื่องบินบินดูไอ้เหี้ย คนแน่นอนกูว่าคนแน่นอน
ไม่แต่กูว่ากูกูว่าโอ๊ย
อุ้ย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 
ได้ได้ได้
เฮียแล้วมันกูกันกูกันไงเผื่อโดนยิงเข่าซ้ายฝั่งเราท้องถ้าเราท้องยิงมาเราก็ไม่โดนเพื่อนเมื่อกี้
ได้ จริง
มันเป็นสูตรมันเป็นสูตร
ได้ไงได้ยินเสียงได้ยินเสียงปืนเมื่อกี้ ไม่ใช่ เฮลิคอปเตอร์ เฮ้ยมันโหดมามันโหดมา
ใครโหดมา
มันโหดมาตี ขบวนหัว
โอเคโอเคโอเค
ถูเมาส์สูงกว่านี้ไม่ได้ว่ะแป๊บนึง โอ้โหแม่ลื่น
เราเอาแน่เอาแท้เลยเหรอ
เกินไปโดนเฮ้ยมีคนยิงจากโปรเจกิ
เออใช่ใช่ พี่ใช้จอหกร้อยเฮิร์ตซ์ยังยังเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเปลี่ยนเร็วๆนี้ครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวหาวันก่อน
ไปหกร้อยซะแล้ว
เออข้ามสี่ร้อยแล้วเดี๋ยวขายขายสี่ร้อยนะครับขายสี่ร้อยเฮิร์ตซ์นะใครอยากได้นะครับรอใช้ต่อได้นะจอมือจอมือสอง
แม่เล่น เอฟ พีเอฟ เอฟ พี เอส มันรันถึงเหรอ
เอาง่ายดิคือกูอะเข้าใจนะหลายคนบอกเหมือนกันหมดว่าเอ๊ะ เอ พี เอส รันไม่ถึงมึงไม่ต้องใช้หรอกกูบอกเลยเว้ยทุกครั้งที่กูเล่นอะต่อให้ เอ พี เอส มันไม่ถึงสี่ร้อยแต่มันก็ลื่นกว่าสามร้อยหกสิบอยู่ดีมึงเข้าใจปะแบบมันรู้สึกอะยังไงมันก็รู้สึกอะคือแบบถึงว่า อ่า สองร้อยสี่สิบข้ามมาสามร้อยหกสิบต่อให้สามร้อยหกสิบ เอ พี เอส เราไม่ถึงแต่มันก็ทำให้ลื่นขึ้นอยู่ดีประมาณนั้น
จริง
นิด
คอมกูแรงก็กูเก่งขึ้นแค่นั้นแหละ
เออสำหรับกูนะสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือมีผลเว้ยกูไม่ได้ไม่ได้หมายเรื่องแบบจะมากจะน้อยแต่
มันมัน มันมัน มันมีผลจริงแค่มึงซื้อจอใหม่อะจอแพงอะ
เออคือ เออกูแค่ขอให้มันแบบรู้สึกว่าลื่นขึ้นนิดนึงกูก็โอเคแล้วสำหรับกูนะ
ไม่งโดนคากันอยู่เว้ย
เดี๋ยวมันเปิดฉากสู้กันหนักมากเลยว่ะ
เจอแล้วเจอแล้ว
สโมกดัดฟ้าไอ้หลัง
เฮ้ย อู้ยเฮียเนินเนินเนินเฮ้ยเดี๋ยวกูดับกูเฮ้ย
เห็นไปเห็นไปเฮ้ยเอาเฮ้ย โอ้ยแม่ให้กูลงไอ้สัตว์
ไอ้ไอ้ดีขึ้นมาก่อนดิดิไอ้ดีขึ้นมาก่อนดิ
เฮ้ย เฮ้ยไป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 
ไปก่อนไปก่อนเพื่อนไปก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงนะเอางี้เดี๋ยวฟังกูเดี๋ยวกูจะดับเครื่องตรงนี้เดี๋ยวเราวิ่งเข้าไป
มันเห็นแล้วมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว
มันเห็นเหรอ
มันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว
โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรทั้งนั้นช่างมันช่างมัน
มันโดนยัด
กูว่ามันไม่โฟกัสเราอ่ะเพื่อนเดี๋ยวกูดับเครื่องไปแล้วเราไปเข้าหลังมันดีกว่า
ได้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 
เดี๋ยวให้มันยิงไปก่อนให้มันยิงไปก่อน
หันหันมาดูอยู่พี่หันมาดูอยู่มันหันมาดูอยู่
เออ เนี่ยมันคือตี้เนี้ย
ไม่ กูใช้จอโค้งมันไม่มี refresh rate ไปกว่านั้น ไม่มีมากกว่าสองร้อยสิบต้องมีโอ้โอ้
ค่อยๆนะค่อยๆนะระวังนะระวังนะดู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 แม่งก่อนว่าแม่งแบบแม่งมองเราหรือเปล่า
แหลก
นี่นี่วิ่งลงจากขวาล่างสวยวิ่งลงจากขวาขวาล่างสวยเฮ้ย
เฮ้ยมีคนยิงฟรี
ยิงเลยเหรอ
ไม่รู้มีคนยิงแล้ว
โอเคไม่เป็นไร
ไม่ใช่กูยิง
กูจะพาเตียวไปตบหลังกันดิเพื่อน
อ๋อมันตีกันอยู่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  มาสองผมเลยรถถัง
มาน็อกสองมาน็อกสองมาน็อกสอง
เฮ้ยปืนเคาะนี่หว่าไอสัตว์กูคิดว่าปืนไอ้นี่
อ๋อปืนคอเพื่อนไอ้ดีนะเอ้ยดิปืนมึงอ่ะดีนะ
แป๊บนึง มันมีคนหนึ่งใช้นี่
หน้ากูหน้ากูหน้ากูรถแท็กซี่แท็กซี่ยังอยู่ยังอยู่ ล้ม มึงอยากได้นะมันเจ็บมาก อยู่ด้านหน้ากูสามตัว
รอแป๊บรอแป๊บ
เดี๋ยวหน้ากูตัวท้ายตัวใต้ตีนกู หมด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 รู้ได้ชุบได้ชุบได้
มาก แป๊บนึงกูเมื่อกี้กูได้ยินเสียงคนตอนนี้เว้ย
เหมือนมักสองอีกที่ปะ ตี
มาร์คสองตายแล้วตายแล้วพี่ยิงตายแล้ว
ครับ
มันได้ยินเสียงคนตรงเนี้ยเมื่อกี้
อีกที่หนึ่งตายแล้ว
วันนี้
เออมันมันอยู่มันอยู่แถวๆไอ้บ้านข้างหน้าเราเพื่อนตรงเราหมดแล้ว เก็บของได้เลยเก็บของได้เลย ของเยอะของเยอะ
แล้วกูน็อตนี่คือดีดีสุดในบรรดาทุกปืนแล้วปะในปืนในตอนเนี้ย
ไม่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 ทุกปืนแต่ว่าเป็นปืนที่ดีมันแบบว่ามันจะยิงแบบคือถ้าสมมติว่าในในระยะนะในในระยะประมาณไม่เกินแปดสิบเมตรอะก็คือเม็ดเดียวน็อก
แรง
หัวนัดเดียวน็อกแล้วพี่
เลย ใช่ใช่ใช่ ปืนมันดีนะสำหรับกูดีมากดีมากใช่ใช่
จริงเหรอ แม่งตึงจัด โหดมาก
มีที่ซ่อมอยู่เหรอ แต่ไม่ซ่อม
ฮะเฮ้ยหลายปียิงต่อเปล่า
มาดูดิ
ได้พี่
เฮ้ยน็อกสองว่ะเฮียน็อกสองว่ะเฮ้ยขึ้นรถมาขึ้นรถมาเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป ไปไปเดี๋ยวกูพาไปเดี๋ยวกูพาไปไอปอนมาไอปอนมา
ได้พี่
ไปน้อง ไอ้ดีมาเพื่อนเดี๋ยวกูพาไปเดี๋ยวกูพาไป
ที่ก็เดินหน้าบ้านอ่ะ
ใช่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 เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไปเข้าหลังมันเพื่อน เกมนี้มือที่สามของโลกไว้เพื่อน เตรียมตัวนะ
นั่นเห็นแล้วเห็นแล้ว
สาม
มีสไนมีสไนข้างหน้าเลยนะ
ไปไว้ นอกบ้านขวามือตรงนี้โอติ๊กกูติ๊กเขียว
ปืนสวะ
ติ๊กเขียวตัวหนึ่งอ่ะมึง เฮ้ยแต่กูไปดูหลังก่อนเดียวว่ะกูเสียวหลังเราเราค่อยๆเล่นจากข้างบนนี้ก็ได้นะเพื่อนไม่ต้องรีบนะ มันมีเอาไว้นะฟังกูนะเว้ยมันมีตี้ยิงอยู่แถวแถวติ๊กสี่แล้วนะไอ้นั่นสะพานอ่ะ ชิวๆเลยชิวๆเลย
มันถอยไปตรงตรงตรงบ้านกลางแล้ว
มันไปสองตี้นะมันจะต้องปิดกันอ่ะนานอยู่เดี๋ยวกูไปดูตี้หลังแป๊บนึงมันมีตี้ที่ยิงอยู่ข้างหลังเมื่อกี้กูได้ยินอยู่ กูดูแป๊บ เฮ้ยเนี่ยมึงได้ยินปะมึงได้ยินปะอยู่นี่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 เดี๋ยวมันต้องขับรถมารอหลังรถตี้นี้ได้เหมือนกันไหม เดี๋ยวมันก็มา
อยู่ในโกดัง
กูมาดักรอมันเลย วงเรานะเพื่อนวงเราวงเราสวยเลยเพื่อนสวยเลย เดี๋ยวมันก็ขับมาเดี๋ยวมันก็ขับมา
ถ้ากูก้มต่ำเกินไปว่ะกูว่ากูมั่วแต่ก้มต่ำเห็นชัดกว่าต้องยกขึ้น
รอแป๊บ ไปถึงเราวะกดเมาส์ต่ำมาเหรอเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยชุบพี่หน่อยชุบพี่หน่อย
โอ้โห หัวกูระเบิด
อยู่บ้านใช่ป่ะเพื่อนที่มึงโดนยิงอ่ะ
ใช่ใช่มันมาไม่ได้หรอก
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเจอกู
เดี๋ยวกูยืนดูให้
ไอ้แค่หมดไอ้แค่หมดกระเทยสัตว์
<laughs>
น็อกสองน็อกสองไอ้ปอนด่วนน้องแพทย์แพทย์แพทย์
อยู่พี่วิ่งอยู่พี่หมอมาแล้ว
หมวกหมวกมึงเต็ม
ยัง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 ไม่วิ่งออกมา
หมวก หมวกมึงเต็มไปปอน
นี่นี่เป็นเพื่อน
เออีเดนพี่ฝากดูหน่อยนะเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันต้องออกมา
ไม่เต็มพี่
มีมีเมกกี้ปะ
ไม่มีพี่ ลอง เก่าเองก็ได้
มามาเอาหมวกมานี่เดี๋ยวแรก เจ็ดแม่
โอ้โหเห็นแม่แรกกับหมวกสองพี่ทิ้งเถอะ
วิ่งเราวิ่ง ไม่ประกันได้ทีนึง โลก เจ็ดแม่ยาน้ำสิบสี่ขวด
เฮ้ยอย่าเลยเฮียอย่าเสี่ยง ว่าละมีสี่ตัว ยิงใครลงวะอีเดนน้อง
เข้าวงเลยครับที่มันที่มันดึงเพื่อนอะ
โอเค
นู่นนู่นตรงใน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 บ้านบ้าน อุ้ยเย็ดแม่กันได้ทีเดียวจริงด้วย
เฮ้ย กูไม่นอนเพิ่มกูไม่นอนเพิ่มกูไม่นอนเพิ่มกูสมองให้
ลัง
เฮ้ยอีเดนวิ่งอยู่นี่น้องนี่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 จะเกี่ยวพี่น้องชาย
ลังไหนวะ
ขอหมวกคืนได้ป่ะพี่ดิ
ได้
ต้นไม้ต้นนี้ดิเออีเดนที่เขียวพี่พี่ดูให้อยู่
รอตอนกูตาย
<laughs>
วงห้าแรงมากว่ายังไงมันก็ต้องวิ่งน้อง
ในบ้านนี่คือ ทำอะไรไม่ได้จริงว่ะต้องปล่อยมาก่อน
ไม่ได้เพื่อนไม่ได้ไม่ได้วงมันวงมันวงมัน
ไอ้ปอนมุมมุมมองไว้เลยปอน
มีมีสโมกไกลด้วยสโมกไกลด้วยมาสอง
มึงปอนเลยปอน
ได้พี่แป๊บนึง
มึงมุมมองไว้เลยมุมมองบ้านอะไรเนี่ยมันออกมาก่อน
ได้ได้
มันปั๊มอยู่อ่ะ
วงห้าไงมันก็ต้องมูฟไปมันไม่รอดอยู่แล้ว
อุ้ย
ไกลๆยิงมาดิไกลๆยิงมาเพื่อนอยู่เดินต่ำไม่โดนเขาโพมั้ง ล้มแล้ว หลังห้องน้ำมีตัวท้ายหลังห้องน้ำตัวท้าย
เหลือกี่
อ่ะตายแล้วดิใช่ปะหลังห้องน้ำอะเออ
ไม่
เออตรงนี้ซ้าย
โอเค วงไปข้างหน้าเดี๋ยวฟังกูเดี๋ยวเราขับขับรถไปเล่นหลุมนี้กันเพื่อน ระวังล้มระวังล้มมามามาขึ้นรถมาขึ้นรถ กระสุนทองเหลือเยอะกันมะกูหมดแล้ววะเหลือ
เรือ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 
เหลือสี่สิบนัดเองกูมามาขึ้นรถขึ้นรถมาเราต้องไปดักหน้ามันเพื่อนติ๊กสี่ติ๊กสี่
เก็บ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 
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไม่ใช่นี่ว่า เก็บเอ็กเหมือนกันดิ
ระวังนะ ขึ้นไปบอล ไปเพื่อน
เฮ้ยไอตัว
ปอนมีเขียววะปอนกระสุนเขียววะ
มีพี่แป๊บหนึ่ง อันนี้กำลังไก่เกลี่ยอยู่
เดี๋ยวเราเอาไว้นะไอ้เฮียตีบ้านตายร้อยแล้วถ้าเรามาดักอย่างเงี้ย ยิงเด้ไอสัตว์มึงมาเด้มึงมาช้ากูเด้ไอ้เฮียเดี๋ยวก็รู้
ลูกทองลูกทองดับแล้ว
โอเคเพื่อน เอ้ย first aid เหลือนะ drop อยู่นะเพื่อน
เก็บหมดละกูใครไม่มีมั่ง first aid
มึงดรอปลูกทอง
ไอปอนใส่หมวกก่อน
ไอ้นี่ drop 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 ลูกทอง
ไหน พี่
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ไว้ไหนอะ โอเคโอเค
เดี๋ยวนะก็มีหมวกหนึ่งให้เว้ย
ไปนี่ไป
โอเคเพื่อน thank you thank you มึงมีใช้ไหมเนี่ย
ได้ลูกเขียวว่ะ
มีมีมี
มีสีเขียวมีสี่สิบนัดอะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราเอารถมาบังตรงนี้ตรงนี้เราใช้บังเกอร์เอาโอเคตามมันเอาไปกูเดี๋ยวไปไปไปปอนระวังปอน
นะครับ
นี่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 
ซ้ายซ้ายรถมาซ้ายรถมา
เราอยู่หลังรถสองคนได้ไหมเพื่อน ระวังโดนยิงน้องนะห้ามนิ่งเลยนะถ้าอยู่บนรถหลังรถเนี้ย มุมแม่งนิ่งไม่ได้เลย เฮ้ยโดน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 ไอ้เหี้ย
ครับผม
ยังไม่เห็นเลย มึงยิงใครวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรถรอรอรอวงหน้าไว้เอ้ย airdrop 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 เก็บได้เนี่ยไอ้ไอ้เดนไปเก็บไปเดี๋ยวพี่ cover ให้
เอดอปมาว่ะ ญาตินะ
กูเอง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 กู
ญาตินะ
ระวังมุมบ้านเปิดนะระวังมุมบ้านเปิดนะ
เองกูเอง
smoke ให้ก่อน มุมเปิดนะ
ไอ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 เอามาไอคิว
เฮ้ยปอน
คนรับหลัง
เอดับพี่เอดับเอดับ
เราอยู่ไว้น้องเราทำหน้าที่ไว้น้อง เก็บสองคนพอน้องชาย เฮ้ยสายตีกันหนักเลยว่ะที่เราน่ะ
ห้องน้ำพี่ห้องน้ำ
ห้องน้ำไม่ตาย
นู่นเต็มเลย
ตายตายเอ้าไอ้เหี้ยหมดเลยเหลือที่สอง
สวยสวย
มีตัวน้องอยู่หลังห้องน้ำ
สวยสวย
เฮ้ยมีตัวน้องอยู่หลังห้องน้ำว่ะเหี้ยอยากทำอะไรสักอย่างว่ะ ถูกเพื่อนไม่มาชุบเจ็บนี่นี่นี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ขาไม่เดียวขาไม่เดียว ล้ม
ยิงใครไว้
นู่นนู่นนู่นตายตายตาย
สวย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็น แล้ว
smoke smoke เพื่อน smoke smoke
ข้างหลังเรา ไม่ยิงใครวะกูงงมาก
มันนอกวงหมดเลยนะด้านซ้ายอ่ะเล่นดักมันได้นะเดี๋ยวกูไปดักขวาให้
เอ้ยแล้วตีบ้ามันไปไหนอ่ะอ๋อ
ตีบ้านคือออกแล้วออกซ้ายไงเมื่อกี้ตีซ้ายตีซ้ายมันคือตีเมื่อกี้แหละ
โดดเหรอ
ตายแล้วตายแล้ว
มาร์คมาร์ค
เหลือไอ้สองที่ตรงตรงฝั่งนู้นอ่ะ
มาร์คสองมาร์คสอง
ใช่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 เหลือเหลือตีซ้ายด้วยตัวหนึ่งยังไม่หมดนะตีซ้ายอ่ะแล้วก็หน้ากูหลังห้อง
เอาเดี๋ยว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 ไปเอาไปช่วยกิน
ตายลงตาย
หน้ากูมีสองตัวอยู่หลังฟางนี้ตัวหนึ่ง หลังฟางที่สี่ตัวหนึ่ง ฟางนี้ตัวหนึ่งติ๊กติ๊กติ๊กเขียวกูนี่
เดี๋ยวได้จะ มันโดดดูอยู่ ใครยิงกูไอ้สัตว์
กูเจ็บเน็ต เน็ตมาเน็ตมาระวังเพื่อนเน็ตมา
ขอกำลังเสริมขอกำลังเสริม
นี่นี่หลังตรงนี้เลยตรงนี้สองคนสองคน โอ้โหพ่อมึง
ตัวนี้น็อกใช่ไหม ไอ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 เอ็กคิวมาดิสัตว์
ไม่เอา
ไม่มีมุมยิงเอเอดับเลยวะไอสัตว์เก็บมาทำควย ตัวนั้นน็อกละ เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ตัวขวาล็อกยังตัวตัวขวาล็อกยัง
น็อกแล้วน็อกแล้วหลังหลังหลังกอฟังเล็กกันน็อกแล้ว
เฮ้ยเหลือเหลือเหลือนี่ตัวหลังหลังรถตัวท้ายหลังรถตัวท้าย
สุดท้ายตอนนี้
วู้
เกมกากเกมกากเกมกาก
เฮียสวยเพื่อน เฮียอะไรวะเนี่ย
สวยพี่
มันง่ายเกมนี้ ไอ้เหี้ยมึงดูยิงสองตัวก็แชมป์ นี่ยิงรวมกันยี่สิบบวกกูยิงสอง คิดเป็นสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้เหี้ย
กูยิงเฮียอะไรของกูวะ ยัดมั่ม
เฮ้ยศูนย์คิวก็ได้ไก่ว่ะพี่ดี้
เฮีย
มึงมึงยิงศูนย์เหรอไอ้ปอน
ศูนย์คิวศูนย์คิว
โอ้โหทุเรศจัดไอ้เหี้ยปอน
ผมไม่ได้โอกาสได้ยิงเลย
แม่งเล่น แม่งเล่นไอ้เหี้ยเล่นจนวงท้ายไอ้ปอนหนักกว่ากูอีก